สวัสดีครับทุกคน ครับวันนี้เราอยู่กันที่ศาลาแก้วกู่จังหวัดหนองคายนะครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยว ที่จังหวัดหนองคายกัน ไปชมกันเลยครับ ถนนก็สวยครับ ดูข้างในเป็นประติมากรรมที่มีอายุนานมากแล้วครับ เราจะตามหา เจ้าแม่นาคีกันนะครับ นี่ไงทุกคนครับ เจอแล้ว เจ้าแม่นาคีครับ เป็น ที่นี่เรียกว่า พระเจ้าย่าทวด แอไค พระอุมาหรือพระสันติ นี่แล้วก็มีบริวาร อยู่ด้านล่างครับ โซนนี้ก็จะมี พระประจำวันเกิดครับ ตรงนี้เทพพระศิวะ ปู่อิศวรย่าอุมาแล้วก็ พระนารายณ์ เสียงตัดหญ้าดังมากเลยครับ แนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับมา จังหวัดหนองคาย กำลังจะมี งานมีกิจกรรมนะครับใกล้ๆนี้ก็คือ15 ค่ำเดือน 11บั้งไฟพญานาคครับ เสียงตัดหญ้า บึมบัมบึมบัมเลย
งามบ่
งามอยู่
อากาศดี
อากาศดีแต่ว่ากำลังแดดแล้ว กำลังแดด มี พญาคังคาก พญาอึ่ง อึ่งใหญ่ครับ เสียงดังจักหน่อยหนึ่ง มีปางเจ้าชายสิทธัตถะ ตอนออกผนวช นะครับก็เดินทาง ตอนแรกมองเห็นนึกว่า พระเวสสันดร <laughs> พระเวสสันดร ผาแดงนางไอ บ่ผิด ผาแดงนางไอ แล้วก็มีปัญจวัคคีย์ มีพระพุทธเจ้าบำเพ็ญเพียร แล้วก็มี เทวดานะครับ มาดีดพิณให้ พระพุทธเจ้าฟังตอนขณะบำเพ็ญเพียร ตรงนี้ก็จะมีพระพุทธเจ้า แล้วก็มีนางสุชาดาครับ มาถวายข้าวมธุปายาส
ใช่แต่ว่าน้ำนั่น
แล้วมันไม่อยากถ่ายรูปน้ำบ่
ใช่แล้วแบบไปถ่ายอยู่
นั่นบ่
แต่ว่าต้องถ่ายให้
จื่นด้วยนี่ เขาย่างหลบเสียง ย่างหลบเสียง ตัวนี้ มารมี3คน มา ยั่วยวนพระพุทธเจ้า มีนางตัณหานางเทวี นางราคะเทวี นางตัณหาเทวี นางราคะเทวี นางอรตีเทวี 3นาง
ไม่ต้องส่งเก็บไว้ได้วันไหนไม่ถ่ายรูป
ใช่ แล้วเขาจะเข้าตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่าย พาไปชมข้างในครับ อันนี้องค์ใหญ่มากๆ สูง 24 เมตร กว้างหน้าตัก 14 เมตร สวยมาก ด้านในร่มรื่น เอ้ย ตรงนี้มีใครสังเกตไหมครับ คนมาเที่ยว จะมีพระพุทธเจ้าครับ แล้วก็จะมีเทพ ด้านหลังก็จะเป็นเทพที่เป็นครุฑ พระนางพิมพา พิมพายโสธรา ไปกันต่อครับผม อันนี้พระมาลัย
ห้อง
นี่เรื่องสังทอง
ถ้าเป็นรถบ่ต้องกดปิดดอก
นี่มันอีหยังยิ่งหมาป่า
งูยักษ์
ของมันหมาป่า
อย่างนั้น
อันนี้ปางนี้คือของพระโพธิสัตว์ สร้างบารมีตำนานอีสาน ท้าวกุมารพันธ์ ผู้ครองเมืองลาวกัน
เกิดปีได้มานาน
เอา <laughs> เอ็นอนเกิดปีใดดัน พระการ เทวลึง
เอ๊ะเกิดผีมาโลก
คือคุณพระบิดา
ปูนห้าวคุณเขาว่า
ทางผ่านเข้าเมือง
ทางทวาร ทางผ่านเข้าเมือง
นี่ดันในปีมาโลก
แสดงว่าเขาทางนี้บ่
อ่านมันจะมาลงมาเสียงมาเมียมาเมีย
นี่เดี๋ยวทางนี้ก็มี
เสียทางที่มาลงเสีย
ด้านใน
ข้างในเป็นน้ำมันก็สีจัง
เขาไปได้เด้นี่ แต่ว่าพวกเขา
แต่เขาทางเมื่อกี้
เอามันเป็นยางเขาอยู่ที่นี่
ให้เขา
ได้กระทางโม่เมื่อกี้นี้
เพื่อนให้เขา
ลาวาเป็น
ทางของเรา
เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งข้างในครับ โอ้
แล้วถ้าเกิดผีมาโลกพญานาค
ไปอะฮะ
พญานาค
งูใหญ่
งูใหญ่
แม่งเขาเรียกว่างูใหญ่
ไม่เป็นพญานาค
เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูนะครับ ข้างในครับ ไป อึ๊บ เป็นอุโมงค์เลยเนี่ยเป็นถ้ำ
พ่อทำกบ
พระอุรังคธาตุมดลูก เฮาเวียนทางการเกิด เฮาจะเวียนทางการเกิด ถ้าไปฝั่งนั้นจะเป็นเวียนทางการตาย แต่เฮาจะเวียนทางการเกิด ก็จะมีแรกเกิด มีวัยหนุ่มสาว โซนทางนี้ก็จะมีรูปปั้นต่างๆ อันนี้ชูชกบ่นี่ อันนี้ไหว้พระ ตาเฒ่าไหว้พระนี่ <laughs> มีฤาษี มีทหารบ่นี่ ก็ถือปืน นักบาป มีกรรมเป็นนักบาป เป็นแฟนกันแล้วก็แต่งงานกัน มีกรรมเป็นพ่อค้าแม่ค้า พาณิชย์ ขายหน้าร้าน โลภโกรธทองพาณิชย์ <laughs> อันนี้ทะเลาะกันผัวเมีย มีเมียน้อย อันนี้ขอทาน อันนี้รักกันจนวันตายแบบนี้ รักกันจนวันตายบ่ แล้วก็แก่ชรา แก่ชราเสร็จก็ตาย ถ้าสังเกตแต่ละรูปจะมีเทพ เทพคอยดูชี้ อันนี้ทอดทิ้งบ่ อันนี้ทิ้งลูกทิ้งเมียนี่
ขอ
ขอเงินผัว
<laughs> นั่นบอกว่าขอเงินผัวบ่ แล้วก็ตาย
ไม่อยากขอเงินเขาเนาะ
ด้านในเขียนว่า บิดามารดาเป็นเทพเจ้าของบุตร ถ้าบุตรที่ดีควรสักการะและสนองคุณบิดามารดา ทางทวารของผู้มีกรรมที่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด จะคิดผูกใจรักใครก็ตาม แต่ไม่ควรเหยียดหยามพระคุณผู้เป็นบิดามารดา พระคุณของพ่อเนี่ย โอเคครับ ไปต่อกันเลย ไปตะวัน จุบ
มันขึ้นได้ออกจากปาก
ออกจากทวาร
พายแม่
ใช่หยัง
เอาไหม
ยังไทยอยู่
งามกระดอกวิวตัว
ยังไทยอยู่
เอาซ่อนมาไปเหยียบมาก
ลิงหนุมานทหารเอกของพระราม พระพิฆเนศกับหนูตัวใหญ่ๆ
ขอให้ได้
มาหา ปู่พิฆเนศละ ถ้าต้องขอพร ขอให้ได้หมื่นหมื่นวิว ล้านล้านวิวนะครับ สาธุ
ใส่
กินน้ำมูกปะล่ะ โอ้โห โอ้โห อุดมสมบูรณ์ครับ พาเพื่อนๆไปชมกระบองเพชรครับ สวนกระบองเพชร สวนถังทองตัวนี้ เข้าไม่ได้
เออคนแก่ของ
เสียงหมา
ชมข้างนอกครับ เข้าไม่ได้
มันก็ต้นไงก็เฮียนนะ
อ๋อขันอันอยูเฮียนขันเปลี่ยนกระถางมันก็ใหญ่คือกัน แต่ว่าเราบ่ได้เปลี่ยนกระถาง ได้บรรยากาศมากเลย
คือบรรยากาศวังเวงมากเลยครับ <laughs> ไปเอาครับ
ข้างข้างเพิ่นก็มีอิหยังเรียงกัน
เป็นที่จังหมาแม่นะ
เป็นข้างบนเป็นพิพิธภัณฑ์เพิ่น ปู่ทวดศรีสุโธครับ สิมีนาคน้อยเกี่ยวล้อมรอบครับ ราหู ข้างหลังจะเป็น หางงู เกี่ยว หางไปอมดวงอาทิตย์